การประกวดในปีนี้นะคะภายใต้ธีมที่ชื่อว่าพลังแห่งศรัทธาภาษาอังกฤษก็คือ Believe in นะคะคนเราถ้าหากว่าในชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยขาดซึ่งพลังแห่งศรัทธาเราขาดสารตั้งต้นของชีวิตสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตให้เดินทางสู่ความสำเร็จได้โดยที่เราไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคต่างๆนานานับประการเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีน้ำทิพย์ชโลมใจเพื่อให้เรามีน้ำหล่อเลี้ยงของจิตและทรงพลังที่จะขับเคลื่อนตัวเองให้สู่การเดินสู่การประสบความสำเร็จค่ะวันนี้ก็ผู้ที่ทำมงกุฎอยู่ใกล้ๆเราแล้วค่ะก็คือพี่ปุ้ยนะคะอินควัฒน์มงกุฎมณีนาคราชเนี่ยนะคะก็อยากจะให้พี่ปุ้ยได้พูดนิดนึงนะคะว่ามงกุฎมณีนาคราชเนี่ยมี inspiration มีแรงบันดาลใจจากอย่างไรนะคะ
อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากความเชื่อและความศรัทธาส่วนตัวที่เรามีต่อองค์พญานาคนะคะ ซึ่งสื่อถึงความดีที่เราจะต้องทำกันต่อ สาธารณชนนะคะ ค่ะ ก็มาจากความศรัทธาที่มีต่อองค์พญานาค ก็เราก็หยิบยกพญานาคทั้งสี่ตระกูล เอามาอยู่บนมงกุฎมณีนาคราชอันนี้นะคะ
ก็คุณคุณสมบัติหลักของ Miss Mimosa Queen ก็เหมือนเดิมนะคะคือสวยเก่งและดีแต่ปีนี้สิ่งที่เราเพิ่มเติมก็คือเนื่องจากว่าปีนี้เราจะเดินทางไปเมืองวัฒนธรรมเมืองที่เรียกว่าสามธรรมก็คือธรรมะนะคะเมืองที่มีธรรมะเต็มไปหมดเมืองที่เต็มไปด้วยสามธรรมนั่นหมายความว่าธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรมคำว่าธรรมชาติเนี่ยคือตอนนี้เท่าที่เราได้ไป survey จากสามจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬสกลนครและนครพนม ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเป็นจังหวัดที่น่าไปมากที่สุดตอนนี้ณเวลานี้นะคะเพราะว่าจังหวัดสามจังหวัดลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นจังหวัดที่ ยังนับถือนะคะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหัตถกรรมท้องถิ่นที่เราเองเนี่ยเราสมควรที่จะช่วยกันนอกจากอนุรักษ์แล้วเรายังต้องช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนนะคะให้ วิถี ชุมชนวิถีท้องถิ่นไทยเนี่ยเป็นอัตลักษณ์แบบนี้นะคะคู่กับบ้านเมืองของเราประเทศชาติของเราและเป็น sign signature ของประเทศเราต่อไปค่ะ ต้องบอกว่ายากมากๆเนื่องจากว่าแต่ละท่านเนี่ยนะคะมีมงมาแล้วทั้งนั้นเลยจากทั่วประเทศแล้วก็สวยๆจากทั่วประเทศจากเดิมแล้วเนี่ยเรามีนางงามที่เรามีในตารางนะคะว่าเราจะมีนางงามทั้งหมดสามท่านในปีนี้แต่ก็ขอเรียนอย่างที่ว่าเราเห็นความตั้งใจของทุกๆท่านที่เดินทางเข้ามาสู่การเป็นความชิงชัยสู่ความศรัทธาการสร้างความดีการเป็นต้นแบบการเป็นแม่แบบของของสาวประเภทสองที่ดีในสังคมแล้วเนี่ยนะคะเราเพิ่มอีกสองตำแหน่งนะคะสรุปแล้วนางงามปีนี้จะมีทั้งหมดห้าตำแหน่งด้วยกันค่ะ
ค่ะเมื่อวานยังไม่ได้มาค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมีวันนี้ค่ะที่มาร่วมงานแถลงข่าวค่ะ แล้วก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ ที่จะได้เป็นคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ด้วยค่ะตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ เรามีแบบในใจไหมเฮ้ยสาวประเภทสองแบบไหนที่จะ
ค่ะ
เกณฑ์ของเราอะครับเด่นๆยังไง
ต้อง คว้ามงเลยค่ะ
เกณฑ์ของเราเรามองทางด้านความคิดค่ะพอเวลาเขาพูดออกมาอย่างธีมนี้อย่างที่เอ่อพี่ๆทุกคนบอกนะคะก็คือเรื่องของความศรัทธาดังนั้นเนี่ยเราอยากดูการพูดของเขาว่ามันเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ฝั่งนี้นะครับพี่
เท่าที่ได้ข่าวมาจากกองประกวดนะครับ ผู้สมัครจำนวนถึง สาม เท่ามากจากปีที่แล้ว ผมเองก็มีความยินดีนะครับ ได้เชิญมาเป็นประธานในวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็คงจะต้องขอสังเกตการณ์ดูกันจากการประกวดวันนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงว่าเราจะมีการเดินทางไปเก็บตัวถึงสามจังหวัดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยในส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการโฆษณาจังหวัดด้วย แต่ละเมืองว่ามีความโดดเด่นยังไงในการเก็บตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องช่วยกันนะครับ เพื่อให้กองประกวดแล้วก็ขบวนของนางงามเนี่ยดำเนินการไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้แต่ละจังหวัดที่เราไปเก็บตัวด้วยครับผม
สำหรับปีนี้ก็ต้องบอกนะคะว่าเนิร์ดเนี่ยตื่นเต้นไม่แพ้สำหรับผู้เข้าประกวดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปีนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมาก แล้วก็มีคนสนใจมาประกวดมากเยอะมากคนสวยเยอะมาก แล้วนอกจากคนสวยแล้วเนี่ยก็ยังมีคนเก่งมากมายหลายท่านเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจแต่อย่างที่บอกว่าเวทีเราเนี่ยเป็นเวทีที่ไม่เหมือนกับการประกวดทั่วไป เพราะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องสวยแบบมีสาระ ต้องสวยเก่งและมีโครงการทำจิตสาธารณะด้วยนะคะ ถึงจะคว้ามงกุฎมิสมิโมซาควีนไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ได้ค่ะ
จากกระแสตอบรับที่ดีมากๆก็ขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางสื่อมวลชนทุกแขนงสื่อโซเชียลทุกแขนงนะฮะรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนกองประกวด Miss Mimosa ให้เราได้มีแรงกายแรงใจแรงทรัพย์นะฮะในการขับเคลื่อนองค์กรของเราเนี่ยให้เป็นองค์กรต้นแบบของเพศที่สามให้เพศที่สามเราได้มีที่ยืนที่สง่างามในสังคมค่ะ
เห็นว่าปีนี้ฝากติดตามได้ที่ไทยรัฐทีวีใช่ไหมคะ
ไทยรัฐทีวีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะเดือนพฤศจิกาเวลา สี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งค่ะ